สวัสดีครับยินดีต้อนรับช่อง The penguins world นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัว Future Large Clockman นะครับทุกคนกับอัปเดตทั้งหมด เพิ่งอัดแบบอัด Dusty Trip มาก็ต้องมาอัดไอ้แบบนี้ต่อ ก็คือมันจะมีเป็น Streamer Cameraman Scientist Clockman Future Crate มาใหม่นะ แล้วก็ Future Large Clockman Shadow TV Man ที่ผมยังสุ่มไม่ได้เพราะว่าผมเกลือมาก โอเค ทุกคน แล้วก็นี่ Future Crate ที่มาใหม่นะ จะเป็นกล่องอันใหม่ราคา 3,000 clock โดยที่อันนี้จะราคาแค่ 300 นาฬิกานะ อันนี้ 3,000 นาฬิกา แต่กล่องนี้มีโอกาสที่จะได้จากการชนะในด่านโรงงานนาฬิกานะทุกคน มีโอกาส 10%ซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีสำหรับสายฟรีนะ เพราะมันราคาแพงมาก แล้วก็อันนี้มี tier มาเพิ่มอีก 20 20 tier tier ที่ 60 จะได้เป็น Scientist Clockman นะทุกคน ความสามารถเดี๋ยวผมมารีวิวแล้วกันทุกคน โอ้ยแล้วตีดิ้งตีดิ้งอะไรเนี่ย โอเคทุกคนปะเดี๋ยวเข้าไปรีวิวกันเลย ราคาวางของ Future Large Clockman นะครับทุกคน มีราคาอยู่ที่ 1,500 นะทุกคน เป็นราคาเริ่มต้น เป็นตัวระดับ mythic นะ damage เริ่มต้นอยู่ที่ 5,000 เริ่มต้นมา slow ได้เลย 55%นะทุกคน ระยะ 40 cooldown 1 DPS 5,000 โอเคทุกคน แล้วก็พออัพตันแล้วจะกลายเป็น damage 60,000โอ้ แล้วก็ slow 55 เท่าเดิม ระยะ 50 cooldown 1 ไป 1 cooldown เท่าเดิม damage เพิ่มขึ้น เหมือนตัวนี้มันสำหรับเคลียร์บอสนะทุกคนแบบตีแบบแรงๆอ่ะ เออ โอเค ตอนนี้ใกล้วางได้แล้วทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมวาง Future Large Clockman แล้วนะ โดยที่ถ้าการโจมตีของเขานะ จะเป็นการพุ่งและมีเอฟเฟกต์สายฟ้า เหมือนว่าจะมีเสียงด้วยนะ เนี่ย มีเสียงด้วยทุกคน skill เริ่มมานี่มี skill แล้วทุกคน skill คือ Lightning Time Stop ก็คือจะทำให้พวก skill พวกโถส้วมนี้ พวก toilet stun เป็นเวลา 10 วิเหมือนแบบเหมือนรูปปั้นอ่ะแช่แข็งเหมือนรูปปั้น และเสร็จแล้วก็จะโจมตีด้วยสายฟ้าสุดรุนแรง โอ้ ค่อนข้างน่าสนใจนะ ขั้นแรกมาก็ตามที่ผมอ่านไปเลยนะครับทุกคน มา เดี๋ยวผมอัพเลยแล้วกัน ขั้นแรกอัพ 2,500 ฮึบ กลายเป็น damage 12,000 นะทุกคนจาก damage 5,000 ระยะ 45 cooldown 1 slow 55 cooldown ของ cooldown กับการ slow ผมขอไม่พูดนะ เพราะว่ามันก็เท่าเดิมไปเรื่อยๆทุกคน โอเค นี่ มันแบบแรงนะ เหมือนไว้สำหรับจัดการบอสทุกคน แต่พวกตัวเล็กๆอ่ะไม่เหมาะ ไม่เหมาะ ถ้าเกิดพวกตัวเล็กๆมาจะเสียเวลามาก ควรมีตัวมาเคลียร์ตัวเล็กๆนะทุกคน ควรมีแบบตัวมาเคลียร์ตัวเล็กๆเอาไว้อะที่ดีอะแต่ว่า wave หลังๆตัวเล็กๆไม่ค่อยมีนะ ใช่ อันนี้ตัวแมว แมวโดนตีทีเดียว slow เลยทุกคน โอ้โห ดีนะน่ะ ดีนะ โอเค เดี๋ยวผมอัพอีกอันหนึ่งแล้วกัน อัพ เร็ว อีกตัวหนึ่ง อีกตัว โอเค ผมอัพเลยละ damage 25,000ระยะ 45 นะทุกคน ตอนนี้ บอกว่าจะมีอัพแค่ประมาณ 4 ขั้นที่ผมคาดเดาไว้ ใช่ ตอนนี้ damage ก็เป็น25,000นะ ถือว่าแรงแล้วน่ะ ถือว่าแรง Buzzsaw Buzzsaw นี่ตีแค่2ทีก็ตายนะ ถ้าเกิดใช้ตัวเนี้ย นี่ ปัง โอ้ยมีตัวแบบตัวจิ๋วๆมา ทุกคนควรไปเคลียร์มันมาก่อนอะควรเคลียร์พวกมันอะพวกตัวจิ๋วๆอะโอเค เดี๋ยวผมขออัพตัวฟาร์มก่อนแล้วกัน โอเคครับทุกคน และตอนนี้ช่องผมนั้นก็ใกล้ถึง 4,000 sub แล้วนะทุกคน ก็ขอให้ทุกคนนั้นช่วยกันกด subscribe ด้วยนะครับทุกคน เพราะว่าตอนนี้ผมใกล้ 4,000 sub แล้ว และถ้าเกิดผม 4,000 sub เมื่อไหร่ ผมอาจจะแจก godly ก็ได้นะ แต่ผมต้องดูก่อนว่า gem ผมจะพอไหม และแน่นอนผมจะมาฟาร์มไว้ก่อน ก็ทุกคนก็ช่วยกันกดด้วยนะ ให้ถึงไวๆ ถ้าเกิดเป็นไม่ได้ก็ให้ถึง 10,000 sub ในปีนี้นะทุกคน จะเป็นไปได้ไหมเนี่ย จะเป็นไปได้ไหม โอเคทุกคนไปะเดี๋ยวรออัปเกรดต่อ เออตัวหลุดตัวหลุด ผมเพิ่งเห็น มาตัวหลุดไม่เป็นไร ตัวนี้ผมเห็นเขาบอกว่าสามารถกัน stun ได้ทั้งหมด8รอบนะ ใช่ ผมเห็นเขาบอกว่ามันสามารถกัน stun ได้ทั้งหมด 8 รอบ ซึ่งก็น่าจะ แต่ว่า 8 รอบนี่ก็โกงนะทุกคน กันได้ตั้ง 8 รอบ แถม damage แรง ตีก็ไกลอีก นี่ทุกคน อัพอีกขั้นหนึ่งก็จะตันละ อ๋อ มีอัพเท่านี้ นี่ทุกคน มา ไอตัวนี้ก็ตัวเจ้าปัญหาเหมือนกัน damage แรงมาก damage แรง เป็นตัวเหมาะสำหรับแบบเนี่ยตอนกลางๆเกมนะ เพราะว่าตอนต้นเกมไม่เหมาะเพราะมันจะมีตัวเล็กๆเยอะ แต่ตอนกลางๆเกมไปถึงแบบท้ายเกมอ่ะ มันจะมีพวกตัวใหญ่ๆอย่างเดียว ตัวเล็กๆ ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ โหดูดิ ทีเดียวปาก แรงมากเลยทุกคน เดี๋ยวอัพขั้นสุดท้าย10,000นะ ผมลืมดูเลย เออ ตอนนี้ระยะ50แล้วนะทุกคน ระยะตันละ เนี่ยกว้างมาก ระยะมัน <laughs> เอียงขึ้นไปด้วย skill เดี๋ยวผมค่อยใช้ตอนท้ายแล้วกัน เดี๋ยวผมค่อยใช้ให้รีวิวนะ ตอนที่แบบมันมีมอนเยอะๆ ผมอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะคือแบบหยุดเวลาแล้วก็จะมีฟ้าผ่าลงมาใส่ ผมอยากรู้ โอเค อัพตันแล้วทุกคน อัพตันแล้วทุกคนดูดิ damage แรงมาก นี่ตีสองทีตายตัวเนี้ย ส่วนตัวคุณตำรวจแค่ทีเดียว นี่ มันน่าจะหน้าตาเท่ากันหมดเลยนะ ก็การโจมตีก็จะเป็นการพุ่ง แล้วก็มีแสงสีเหลืองเป็นสายฟ้าออกมานะทุกคนเป็นที่จริงมันก็มีร้านเขาแม่แบบร้านธรรมดา แต่ว่าผมไม่ได้มารีวิวเพราะว่ามันแพง เสร็จแล้วตัวนี้ผมก็ไม่ได้ไปซื้อเปิดมานะ ไม่ได้ไปซื้อ3,000อันนั้นมา แต่ผมไปซื้อด้วย gem มา เพราะว่าขี้เกียจ แล้วผมก็กล่องไปขาย ตอนนี้คือกล่องราคาแพงมากทุกคน ถ้าจะฟาร์มไปขาย ใช่ ผมจะเพราะว่าผมฟาร์มไม่ขายไง ขาย 2,000 ทีนี้ผมก็ได้ godly มาแจกทุกคนละหนึ่งตัว เออ เดี๋ยวผมต้องหา godly มาแจกทุกคนนะตอน4,000 sub อ่ะโอ้ยทุกคน มันมีแสงสีเขียวด้วย เหมือนมี skill นะ ทุกคนรอดูนะ ใช้ skill หน่อยสิ คือตะกี้ทุกคนเห็นปะหายหมดเลยอ่ะ มันเป็น skill สีเขียวๆ มันเป็นแบบสายฟ้าสีเขียวๆอ่ะทุกคน ผมเพิ่งรู้ โอเคทุกคน เดี๋ยวรอดูนะ ไม่รู้มันจะมีโอกาสเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าผมแบบเพิ่งมาเห็นนะ คือตะกี้ทีเดียวตายกันหมดเลยอ่ะ ตายทั้งวงเลยอ่ะ สีเขียวๆ เดี๋ยวผมต้องไปเปิดอ่านแป๊บนึงนะ ตอนนี้ผมหาอ่านอยู่แล้วทุกคน แล้วตะกี้ผมเห็นสีเขียวใหม่แล้ว แล้วมันก็ตายกันเลย คือผมคิดว่านะ สีเขียวน่าจะเป็นแบบ passive พิเศษ มีโอกาสนิดนึงที่มันจะโผล่มา ซึ่งตอนนี้ผมก็เปิดดูใน Discord อยู่นะทุกคนว่ามันจะมีความสามารถอะไรบ้าง โอเค Future Large Clockman ทำอะไรได้บ้าง Future Large Clockman อ๋อ มีโอกาส 2%นะทุกคนที่มันจะต่อยกันเป็นสีสายฟ้าสีเขียว ซึ่งมันจะทำอะไรได้เอ่ยมันจะทำให้พวกตัวศัตรูที่อยู่ใกล้ๆ อ่ะ มันจะทำ damage ใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆด้วย damage ที่แรงมาก แรงขึ้นกว่าเดิม โอ้ทุกคน โอเค มีโอกาส 2%นะ เป็น skill แบบ passive มีโอกาส โอเค อันนี้ ผมวางไว้ เดี๋ยวผมจะสแปมไปนะ คือ อ่ะ ผมลบ Green Laser แล้วกัน มาดูกันว่ามันจะไหวไหมผมคิดว่านะยังไงก็ไหว ถ้าเกิดว่าผมดวงดีได้ passive รัวๆนะ แต่ว่าที่จริงไม่ได้มี passive อะมันก็ได้อยู่นะโอ้เนี่ยทุกคนสีเขียวทุกคนเห็นปะเออ โอกาส 2%ที่จะออกนะ ต่อแบบการโจมตีหนึ่งครั้งมั้งทุกคน เขาไม่ได้เขียนบอกว่า 2%ต่ออะไร แต่น่าต่อการโจมตีหนึ่งครั้งแหละ สีเหลืองจะเป็น damage ธรรมดา สีเขียวจะเป็นแบบ damage แบบแรงมาก แรงขึ้นกว่าเดิม ตัวตอนนี้มันมาแค่3ตัวมันยังไม่ค่อยไหวนะ เพราะตัวละครมันเริ่มเลือดแบบเยอะๆกันแล้วทุกคน ผมคิดว่าต้องอัพให้ตันก่อน เพราะว่าผมไปอัพตัวฟาร์มมาตะกี้ เพราะว่าตังค์มันไม่พอ มันเป็นตัวที่อัพค่อนข้างใช้ได้นะ ราคาสมเหตุสมผลอยู่ เพราะว่ามัน slow ได้แล้วก็ damage แรง และทำไมคุณพี่ mutant ตัวตะกี้ทำไมมันตัวเหลืองอ่ะทุกคน bug อะไรเหรอ ทุบทุบอุ้ยแรงอยู่นะเนี่ย ไม่ใช่ว่าไม่แรงมันแรงใช้ได้อยู่ แค่แบบอุ้ยโอ้โหทุกคนสีเขียวนี่คือแบบตายเรียบ โอเค ผมรู้ละ สีเขียวจะทำ damage กับพวกตัวที่อยู่ใกล้ๆ น่าจะเป็นเฉพาะตัวที่อยู่ในวงหรือแบบใกล้ๆตัวของตัวที่มันทำสีเขียวอะเพราะว่าตะกี้คือแบบหายหมดเลย กิจ Toilet ก็ไม่ขนามือ กิจ Toilet ก็แบบยังสู้ไม่ได้ เพราะว่าแบบเนี่ย slow 55%อะ Green Laser นี่ก็ slow แค่50ดูดิ แบบช้าไปเลยทุกคน เดี๋ยวผมขออัพตัวฟาร์มแป๊บนึงนะ ตอนนี้ผมขอภาวนาให้ได้สีเขียว อุ้ยนี่ทุกคนสีเขียวตะเกีย แบบแรงเลยทุกคนตะเกีย โอเค ทีนี้ตอนนี้แบบ มันอะไรตั้งหนาเนี่ย มันรวมกันมั่วซั่วไปหมดเลย ผมกดดีไหม skill ตอนนี้มันตายกันหมดแล้ว เดี๋ยวรออีกแป๊บนึงเดี๋ยวผมค่อยกดแล้วกัน รอแบบมันใกล้หลุดรอบที่ประมาณ3รอบที่2รอบที่3ทุกคนเห็นป่ะตะแกโดนยิงลูกกระสุนไม่เป็นไรเลย ตอนนี้ wave 44แล้วทุกคน ค่อนข้างง่ายอยู่นะ แต่ว่ามันแบบดูเหมือนจะหลุดอะ <laughs> มันต้องสแปมเยอะๆนะทุกคน ต้องสแปมมาเยอะๆถึงจะดีอะ เนี่ยมันจะทุบๆกันอย่างนี้ ผมคิดว่าผมควรกด โอ้เนี่ยทุกคนตะกี้โดนสายฟ้า มันกี่วิอะ10 วิ เท่ากับละไททันฮอกแมนเลยนะทุกคน cooldown เท่าไหร่5 ที โอ้โห ผมคิดว่านะลาฮอกแมนร่างธรรมดา skill น่าจะดีกว่า แต่ว่าแบบ อันนี้ทำ damage ด้วยไง แต่ผมไม่รู้ว่า damage มันแรงเปล่า ขอให้ได้สีเขียวเฮ้อผมปิด auto skip ก่อนแล้วกันแป๊บนึง ผมไม่ได้สแปมไปเยอะมากไง มันยังไม่ตันเลยอ่ะ ผมต้องเอาไว้เยอะกว่านี้ เนี่ย เลือดมันเริ่มเยอะกันแล้ว โอเคทุกคน ตอนนี้ มันเริ่มอันนี้แล้ว มันเริ่มหายไปกันแล้วทุกคน โอเค ตอนนี้ wave 48แล้วนะทุกคน มันเหมือนว่ามันจะหลุด แต่มันก็ไม่หลุด คือที่จริงมันก็ควรจะหลุดแหละ แต่ว่าผม ใช้ skill ไปก่อน อีก3 นาทีกว่า skill จะกลับมาใช้ได้ Skip เลยไหมเนี่ย skip เลยดีไหม กลัวว่า skip ไปแล้วมันจะหลุด มันไม่ได้ดีอะไรมากนะ แต่ถ้าเกิดเป็นร่างแบบ godly อ่ะ ถ้าเกิดผมได้มานะ ผมจะหามารีวิวให้ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าผมจะได้เปล่า เกลือมาก ผมเกลือสุดๆไปเลยอ่ะ รู้ไหมทุกคน เมื่อวานอ่ะ ผมทำ quest สุ่ม legendary ผมสุ่มไปตั้งเยอะ ตั้ง900ตั้งหลายรอบ ไม่ได้ legend จนผมเลิกแล้วผมก็ไปนอน คือแบบ เฮ้อ อะไรก็ไม่รู้ ดวงผมไม่ค่อยมีเลยช่วงเนี้ย ตอนนี้ wave 49แล้ว ตอนนี้เดี๋ยวผมขอยังไม่ skip แล้วกัน เดี๋ยวผมจะวางเพิ่มแบบ เอ้ยเนี่ยสีเขียว สีเขียวมากันเยอะๆหน่อยก็ได้ สีเขียวอะ ขอสีเขียวหน่อย ขอสีเขียว อยากให้ได้ไปแรงๆ เนี่ยทุกคนทำไม mutant มันกลายเป็นตัวเหลืองๆเนี่ย หรือว่ามันตัวเหลืองอยู่แล้ว ฟังเสียงดิทุกคน พุ่งๆรัวๆ ผม skip เลยดีไหม Skip เลยดีไหม เอ้ยมีตัวหนึ่ง stun สงสัยแน่ต้องอัพให้ตันก่อนถึงจะกัน stun ได้8รอบมั้งทุกคน เนี่ย อันนี้ดีเจ Toilet เลือด8ล้าน โอเค skip เลย มาแล้ว มากันแล้ว ทุบทุบทุบเออ มาทุกคนมาดูกันว่าจะชนะได้ไหม ถ้าเกิดได้สีเขียวกันอ่ะ จะแบบดี มันจะชนะได้ ผมขอไปขายตัวฟาร์มก่อนแล้วกัน ตัวฟาร์ม ตัวฟาร์ม อึ๊บ โอเค ตอนนี้ผมขายตัวฟาร์มเรียบร้อย ไปอัปเกรดหน่อย นี่ ตัวบอสมาละ บอสมาละ บอส Magnet Titan Toilet เลือดเท่าไหร่เอ่ย1 2 3 1 2 3 16 ล้าน อุ้ยทุกคนดูดิ ตะเกียโดน damage หมู่ มาดูกันว่ามันจะตายไหม ผมคิดว่านะ ชนะแน่นอน 100%นี่ มาอีกตัวหนึ่ง โอ๊ย ชนะง่ายๆ ง่าย ถ้าเกิดสแปมไปเยอะๆอ่ะ คือแบบมันจะแรงอย่างนี้แหละทุกคน เนี่ยสีเขียวแรงมาก ลาก่อน เย่ โอเคทุกคน ตอนนี้ชนะเรียบร้อยนะ ตัวเนี้ยถือว่าแบบเป็นตัวที่ดีอีกตัวหนึ่งเลยนะทุกคน เพราะว่าแบบ เหมือนเอาไว้ใช้สำหรับจัดการพวกตัวเลือดเยอะๆ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าแบบ มันก็มีแบบเกือบหลุดบ้าง มี moment เกือบหลุดบ้างที่แบบตอนนั้นอะแต่มันต้องสแปมไปเยอะๆไง ข้อเสียคือมันตีเดี่ยว ไม่ตี splash ถ้าเกิดตี splash มันก็น่าจะโกง ใช่ แต่ว่ามาทีนี้แค่นี้ก็พอโกงพอแล้วแหละมั้งทุกคน โอเคครับทุกคน ไปแล้วครับ bye